ถูกยุบมันก็ไม่ยุบไปเยอะเกินไปนะแต่ตรงนี้ให้พอเห็น ถ้าเราไม่ถูกบล็อก อาจารย์ถูกบล็อกมาหลายหลายหลายคลิปละ นะคะเพราะว่าไปเอาพวกนี้เนี่ยมาเราเราไม่ได้ขออนุญาตขอโทษทีขอโทษที sorry sorry นะขออนุญาตคุณคอริกูดอันนี้เพื่อประโยชน์เพื่อเป็นธรรมทานเนาะนะคะเพื่อเป็นธรรมทานให้คนเนี่ยพอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะฉะนั้นฉะนั้นข้อมูลพวกนี้ที่อาจารย์เอามาแชร์เนี่ยเพราะอาจารย์ฟังภาษาอังกฤษกระดิกหูไงนะคะแล้วแล้วแล้วอันนี้อันหนึ่งนะ อีกอันหนึ่งก็คือว่าเรารู้จาก ซอสเรารู้จากต้นตอเราจึงไม่หลงทางอาจารย์จึงเข้าไปค้นหาอะไรได้โดยที่ไม่รู้สึก เอ่อกลัวสับสนหรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยวุ่นวายใจอะไรต่ออะไรพวกนี้เข้าใจไหมแต่แต่ตรงนี้ไง คุณมองออกแล้วยังว่าข้อมูลเนี่ยถ้าอยู่ในระดับเนี่ยนะข้างบนสุดตรงนี้เนี่ยมันคล้องจองกันไปหมดเลยแม้กระทั่ง Channel นะคะผ่านคุณอรนาเนี่ยคุณคุณ ประธานาธิบดีลินคอล์นก็ยังมาพูดเนี่ยเหมือนกันเอ๊ะแล้วคราวก่อนเนี่ยเราพูดถึงใครอ่ะนะคะ Joan of Arc แล้วมีใครอีกอะที่มานะคะคานธีพระพุทธเจ้าพูดเนี่ยเหมือนกันหมดเลย คือพูดโทนเดียวกันหมดว่าในขณะนี้นะคะกลุ่มพวก darkness นะคะพวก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 หมวกดำพวกพวก กลุ่มมืดเนี่ยนะคะเขากำลังกำลังจะพ่ายแพ้ละกำลังจะพ่ายแพ้ฉะนั้นเราจะต้องเนี่ยร่วมตัวกันสู้ใช่ที่กินนี้พูดเรื่อง ดี เอ็น เอ นะคะฉะนั้น นี่แหละเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่ ดี เอ็น เอ ของเราอ่ะของเรานะคะมันกำลังถูก activate เนี่ยให้มันให้มันเปิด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  พอมันเปิดแล้วเนี่ยความเข้าใจเนี่ยในความรู้พวกนี้เนี่ยมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมากขึ้นแล้วคุณจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับสามปีก่อนนะโอ้ยยังอยู่ในกาลาแลนด์ยังไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่มีจริงมีแต่เราเท่านั้นนะคะเห็นไหมแต่ถ้าคุณนะคะไอ้ ดี เอ็น เอ ของคุณนะถูกถูกเรียกว่ากดเอา on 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 เนี่ยขึ้นมานะคะคุณก็จะเข้าใจพวกนี้แล้วตอนนี้นะคะมีแต่ข่าว นะคะข้อมูลข่าวสารในเรื่องของพวกนี้นะมีมากเหลือเกินมากจริงๆ คือถ้ายิ่งถ้าคุณนะคะฟังเป็นแม้กระทั่งในเมืองไทยนะคะซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้ไปฟังอะไรของเขามากซึ่งอาจารย์ไม่จำเป็นจะต้องฟังนะคะเพราะว่าถ้าเราไปฟังมากมันก็จะเป็นข้อมูลที่ที่ยังไงอะเข้ามาก้าวก่ายกันแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพูดแล้วคล้องจองกันโอเคก็พูดเรื่องเดียวกันนะคะช่วยเหลือกันส่งเสริมกันก็โอเคนะคะเพียงแต่ว่า ใครถนัดที่จะฟังใครคุณก็ไปฟังของของคนนั้น ของคนนั้นนะคะเออทีนี้เนี่ยนอกจากประธานาธิบดีลินคอล์นแล้วนะคะก็ยังมีของไมราของอันนี้ของไมราเนี่ยก็อีกเอ่อ ไมรานี่ เป็นการ channel เมื่อวานนี้เอง channel เนี่ยเมื่อวานนี้เองนะคะของคุณเอรีนา เนี่ยอาจารย์ก็เขียนเข้าไปเนี่ยขอบคุณเขานะคะ เอ่อคุณไมราเนี่ยเป็นมาจากเพลเดียน เพลเดียนเนี่ยก็คือดาวเคราะห์นะคะในกลุ่มดาวเอ่อระบบสุริยะจักรวาลที่ไกลออกไป นะคะไกลออกไปเนี่ยอีกอีกที่หนึ่งเนี่ยก็ที่อาจารย์เรียกว่าที่เอ่อที่ใกล้ที่สุดที่เรียกว่าใกล้จากเราที่สุดก็ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ ปีแสง จากระบบสุริยะจักรวาลของเรานะคะอยู่ในกลุ่มจักรวาลที่เขาเรียกว่าเออจะเรียกว่า Alpha Centauri ก็ได้ซึ่งมีสองกลุ่มสองกลุ่มเขาเป็นเอ่อใบ มีพระอาทิตย์สองดวง นะคะพระอาทิตย์สองดวงเขาเรียกว่า by อะไรเอ่อ system นะคะเอ่อแล้วก็หรือไม่งั้นก็ Proxima Proxima Centauri Alpha Centauri มันเป็นระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยที่อยู่ด้วยกัน ที่อยู่ด้วยกันเพราะเขาของเขาเนี่ยมีพระอาทิตย์สองดวงแต่ของเรามีดวงหนึ่งหรืออาจจะมีสองดวงแต่ว่าวงโคจรเนี่ยมันไกลมากจนกระทั่งในช่วงชีวิตของเราจะไม่เห็น ไม่เห็นอันนี้ก็คือกลุ่มดาวนะคะ Pleiadian นะคะแล้วก็ new message มาให้กับเอ่อ humanity ให้กับมนุษยชาติเนี่ยก็พูดเหมือนกันเลยว่า ขณะนี้ situation planet Earth is changing daily นะเขาบอกว่าม่านบางๆนะคะที่เนี่ย คลุม นะคะเปิดที่ที่เปิดระหว่างเนี่ยอวิชชา <laughs> กับความรู้เนี่ยมันบางลงทุกที บางลงทุกทีฉะนั้นเหตุการณ์เนี่ยทุกวันเนี่ยในโลกนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีอะไรที่เรียกว่าถูกเปิดเผยเนี่ยนะคะใหม่ๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเนี่ยทางฝ่ายตะวันตกที่พวกฝรั่งเนี่ยเอาข้อมูลอะไรแต่อะไรเนี่ยนะคะมาเปิดเผยซึ่งตอนนี้นะคะกลุ่มพวก Black Hat เนี่ยเขากลบไม่ทันแล้ว กลบไม่ทันแล้วนะคะแค่แค่คุณเอ่อเนี่ยเอ็ดเวิร์ดสโนเดนนะคะ กับเอ่อพวก WikiLeaks นะที่ก็เปิดเผยออกไปเนี่ยมันก็มากมายมหาศาลแล้วแล้วคุณเห็นไหมคะ คุณเห็นไหมคะซึ่งซึ่งถ้าสมมุติว่าเขาต้องการที่จะช่วยนะคนสองคนนี้นะโดยเฉพาะจูเลียน อัสซานจ์นะคะ นะคะโดยให้เขาเนี่ยคะอิสระโดยไม่ต้องไปตามล่าเขา ประธานาธิบดีอย่างทรัมป์อะไรอย่างไบเดนเนี่ยสามารถทำได้ทันที แต่เขาก็ไม่ทำ แต่เขาก็ไม่ทำเพราะคำสั่งของเขาก็คือว่า คนพวกนี้เขามาเปิดเผยความลับของพวกคนสามัญฉะนั้น เก็บเขาไว้อย่างนั้นแหละฆ่าได้ฆ่าไป ฆ่าได้ฆ่าไป เห็นไหม นะคะอ่ะกลับมาสู่ไมรา เขาก็พูดเนี่ยเหมือนกันเลยว่า นะคะ The darkness creates a huge gap between our world and yours in order to keep you in the low vibration. ก็พูดว่า พวกพวกพวกหมวกดำพวกพวกพวกไม่ดีอ่ะนะคะพวกคนสามัญเนี่ยพยายามที่จะให้พวกเราเนี่ยอยู่ในระดับความถี่ที่มันต่ำระดับความถี่ที่นั้นที่มันต่ำโดยไม่ยอมให้เราเนี่ยพัฒนาไปสู่ความถี่ที่มันสูงเพราะว่าถ้าเราขึ้นสูงเมื่อไหร่พวกเขาจะอยู่ไม่ได้ฉะนั้นพวกเราเนี่ยจึงต้องพยายามที่จะ ที่จะคีปนะคะรักษาระดับพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยให้มันสูงอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะโดยการทำสมาธิโดยการคิดแต่เรื่องดีๆโดยการที่จะใฝ่หารู้ในเรื่องของการเปิดเผยเนี่ยความลับนะคะซึ่งการเปิดเผยความลับนะคะไม่นานมานี้เนี่ยใน YouTube ตอนนี้นะคุณไปดูนะคะที่คนนะคะเห็นไอ้ จานบินเนี่ย triangle อ่ะ จานบินที่เป็นรูปพีระมิดเนี่ยโอ้โห gone viral เลยในไม่นานมานี้เองเนี่ยคุณเข้าไปดู ตอนนี้เนี่ยนะคน คนเขารู้เรื่องของมนุษย์ต่างดาวเรื่องของจานบินเนี่ย เป็นธรรมดาแล้วถ้าใครยังคิดว่าเป็นเรื่องประหลาดเนี่ยคุณต้องตื่นนะคะตื่นปลุก ดี เอ็น เอ ของตัวเองเนี่ยให้ให้ให้มันตื่นขึ้นมา โอเค แต่คุณไมร่านี่ก็ก็ก็คือเนี่ยพูดเหมือนกันเลยนะคะ Your planet is constantly receiving high energy sent from the central sun อ่าอันนี้ดีมากเลย นะคะเขาบอกว่าโลกของเรานะคะขณะนี้เนี่ยกำลังรับ พลังงานที่มันสูงที่มันความถี่สูงนะคะ จาก Central Sun เลยจากพระอาทิตย์จากท่านสุริยเทพ จากท่านสุริยเทพพุบพุบพุบ ไม่รู้คุณเคยสังเกตไหม ที่จริงบ้านเรามันก็ร้อนแหละมันก็ร้อนอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่คุณเคยสังเกตไหมว่าในพระอาทิตย์เนี่ยถ้าคุณอยู่กลางแดดเนี่ย มันร้อนขึ้น มันร้อนขึ้น และไอ้ความร้อนมากขึ้นเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะเมื่อวานนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยคุยกับคุณสามี คุยกับคุณสามี เรื่องนี้แต่เขาก็ คือถ้าถ้าเทียบนะอาจารย์เนี่ยนะถ้าอยู่อังกฤษในช่วงหน้าร้อน ที่มันร้อนจัดๆซึ่งมีไม่กี่วัน ซึ่งมีไม่กี่วันเอาเป็นว่ามีไม่กี่วันแต่มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วปีก่อนและปีก่อนหน้านั้นนะคะอยู่ต่อกันประมาณสองอาทิตย์คือร้อนทุกวัน ร้อนทุกวันแล้ว อาจารย์เนี่ยนะเข้าไปในแดดคุณเชื่อไหมมีความ มีความรู้สึกว่าความร้อนของแดดเนี่ยจากที่อังกฤษนะคะซึ่งเราคิดว่านั่นน่ะ เหมือนกับที่เมืองไทย ความรู้สึกของอาจารย์ คือสัมผัสถึง ความร้อนเนี่ยของพระอาทิตย์เนี่ยที่มามีความรู้สึกว่ามันเผา มันเผา นะคะมันร้อนร้อนมากขึ้นน่ะที่อังกฤษก็เหมือนกัน ซึ่งสมัยก่อนที่อาจารย์ไปมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ แต่ตอนหลังนะถ้าเข้าหน้าร้อนแล้วมันเข้าถึงวันที่ร้อนจริงๆนะอือหือ อยู่กลางแดดเนี่ยไม่ได้เลยเผา นะคะฉะนั้นตรงนี้แหละแต่แต่แต่แดดตรงนั้นนะคะแดดตรงนั้นโอเคคุณไม่ต้องไปตาก <laughs> คุณไม่ต้องไปตากนะคะถ้าคุณกลัวว่าจะไหม้อะไรแต่อะไร แต่ขอให้รู้ว่าแสงสว่างพวกนั้น เป็นแสงสว่างที่มากับความรู้ เนี่ย มันเป็นพลังมันเป็นโฟตอนทั้งนั้น พวกนั้นเป็นโฟตอนแล้วมันมากับพลังงาน มากับพลังมากับข้อมูลพลังงานพวกนี้มากับข้อมูลความรู้ ฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าใครดูเนี่ยท่านสุริยเทพได้นะคะความรู้ของคุณนะคะมันจะถูก activate เนี่ยนะคะมากขึ้นเนี่ยเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆพอพูดถึงท่านสุริยเทพเดี๋ยวขอฉีกออกไปพูดเรื่องคุณเอพริล หน่อยนะคะ เพราะวันนั้นน่ะที่เขา ที่เขาตอบคำถามมีคนเนี่ยถาม มีคนถาม เอ่อเอลิซาเบธเอพริลว่าให้ช่วย Astro นะคะ Connect เนี่ยนะคะก็ Channel นี่แหละนะคะสื่อสารกับท่านสุริยเทพให้หน่อยได้ไหม นะว่า ท่านเป็นใครอะไรมาอะไรอะไรยังไง นะคะ เอ่อ คุณเอพริลก็บอกว่าเออเป็นคำถามที่ดีนะเพราะไม่ค่อยมีใครถามที่จะให้สื่อสารกับท่านสุริยเทพ คุณเอพริลเขาก็นั่งแล้วก็เขาก็สื่อสารไป สื่อสารไปเขาบอกว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ย คือสิ่งที่เขาเขาสัมผัสได้เนี่ยเขาบอกว่าท่านสุริยเทพเหมือนกับเป็นคน เหมือนกับเป็น bookworm ที่มันแก่มาก คืออายุมาก ซึ่งตรงนี้มันก็ใช่ท่านก็คือถ้าถ้าทางฝ่ายพุทธเราเราเรียกท่านว่า ก็คืออรูปพรหมก็คือชาวแสงอรูปพรหม ใช่ไหมบอกว่าอายุเนี่ยนะมากแล้วก็แล้วก็มีความ wise wise เป็นเป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีปัญญา นะคะแล้วโอ้คือจำไม่ได้แล้วแต่มีมีพูดอยู่หน่อย มีพูดอยู่หน่อยนะคะแล้วอาจารย์ก็ยังอยากจะเขียนเข้าไป ถามเนี่ยเรื่องเรื่องนี้ว่าไอ้ที่เราสื่อสารกับท่านสุริยเทพเนี่ยท่านได้ท่านได้ท่านได้ยินเราบ้างหรือเปล่าหนอ นะคะได้ยินเราบ้างหรือเปล่าเนาะแต่เรื่องของสุริยเทพเนี่ยอาจารย์ได้ ได้ได้ข่าวคือคือคือได้ฟังข้อมูลเนี่ยจากของคุณแอลบาไวแมนด้วย นะคะคุณแอลบาไวแมนด้วยที่เขาเอ่อ ที่เขา เรียกว่าสะกดจิต นะคะของคนที่เรียกว่าสื่อสาร channel โดยตรงเนี่ยกับสุริยเทพเลย แล้วข้อมูลในคลิปนั้นอาจารย์ฟังหลายครั้งเห็นไหมแต่ถ้าอะไรถ้าเป็นเจอรี่เป็นข้อมูลอะไรเนี่ยคุณฟังแล้วเดี๋ยวก็ลืม ถ้าจะเอาก็ต้องไปฟังใหม่ที่จะเอาข้อมูลมานะคะแต่น่าสนใจมากเลยน่าสนใจนะคะเรื่องราวของท่านสุริยเทพเนี่ยซึ่งแล้วก็มีจริงๆ ฉะนั้นอาจารย์ก็เพียงต้องการเนี่ยบอกพวกเราว่าถ้าพวกเรานะคะคือกลัวว่าแสงเนี่ยนะคะมันจะไหม้ นะคะไหม้ตัวคุณก็อย่าไปตากแดดนี่มันแต่คนไทยเราไม่ตากแดดอยู่แล้วอะนะจะออกนอกบ้านก็ต้องร่มอะไรแต่อะไรเพราะมันร้อนจริงๆร้อนจริงๆแต่อาจารย์ก็ยังมีเช้านะคะช่วงเช้าที่ยังคงดูท่านสุริยเทพได้เนี่ยเหมือนเดิมคือถ้าตั้งใจดูไม่ว่าจะดูช่วงไหนนะคะท่านก็จะมา <laughs> มีรัศมีนะคะคลุมปิดไอ้ส่วนที่มันจ้าที่จะเปิดโอกาสให้เราดูท่านได้อยู่ ทุกเมื่อเอาเป็นว่าทุกเมื่อดีกว่า นะคะทุกเมื่ออ่าโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของท่านสุริยเทพที่ เพียงแต่ต้องการบอกให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าถ้าสมมุติว่าอยากที่จะ ช่วยตัวเองนะคะพัฒนาความรู้ของตัวเองเนี่ยให้ตื่นรู้เร็วขึ้นนะคะ ขอให้มองท่าน มองท่านอาจจะไม่ต้องมองตรงก็ได้เพียงแต่ว่าให้แสงของท่านนะคะมา คือทุกอย่างมันมีอยู่ในธรรมชาติแล้ว ฉะนั้นกลับมาพูดเรื่อง ดี เอ็น เอ ของเราใช่ไหม ประวัติของเราทั้งหมดนะคะที่เราพัฒนามาจนถึงจุดนี้เนี่ยมาที่เป็นสุภวรรณตอนนี้เนี่ย เรามันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราทั้งหมดแต่ก็มาถูก กดทิ้งกดทิ้งกดทิ้งเนี่ยโดยพวกเนี่ยกลุ่มคนสามัญ ก็มาถึงจุดที่เราจะต้องพยายามนะคะตื่นรู้ตื่นรู้เนี่ยให้มากขึ้น โอเคนะคะอันนี้อันนี้ก็พูด <laughs> ที่จริงตรงนี้เป็น intro นะ <laughs> ตรงนี้เป็น intro ซึ่งมันยาวมาก intro ของอาจารย์หนึ่งชั่วโมง intro ของอาจารย์หนึ่งชั่วโมง ทีนี้ต่อไปอาจารย์จะกลับ มาพูดเรื่องเงิน